สวัสดีครับ เกษตรต้อมนะครับ วันนี้จะมาเสนอนี่เขาเรียกปลาโอหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ หน้าตาแบบนี้ ก็ วันนี้ผมใช้เวลาอบ จากเครื่องออโต้นะ ราคาเครื่องนี้ก็อยู่แค่ หนึ่งพันสองร้อย เท่านั้นเอง ก็ แทนที่เราจะเอาปลาพวกเนี้ยไปทอดน้ำมันใช่ไหมครับ เราก็เอามาอบแทน รสชาติของปลาตัวนี้ก็ติดเค็มนิดๆอยู่หน่อยนะ ก็กินเยอะก็ไม่ค่อยดี แต่ว่ากินปลาตัวเล็กแบบเนี้ย มันเป็นปลาทะเลเนาะ ก็มีแคลเซียมดีครับ ก็เอาไปยำ ยำ ยำเหมือนปกติที่เราปกติเราจะเอาปลาไปทอดก่อนใช่ไหม แล้วก็เอามาอบแทน เพื่อจะลดน้ำมันครับ เพราะน้ำมันพวกน้ำมันขวดอะไรพวกเนี้ย มันจะผสมพวก สารกันชื้น เอ้ยไม่ใช่สารกันชื้นสิ สารกันหืน พวก น่าจะเป็นไฮโดรเจนนะ ถ้าผมจำไม่ผิด ก็จะมีการกระบวนการเยอะแยะ เราก็จะเลี่ยงการใช้น้ำมันแทนนะครับ ใช่ว่าเราจะใช้น้ำมันพืชเราจะดีนะ ก็เลี่ยงการใช้น้ำมันให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ ตัวนี้ใช้ไฟอยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบ แล้วก็ผมปิดไปที่ ยี่สิบ นาทีนะ ความกรอบก็คือใช้ได้เลย อร่อย จะไปกินเป็น snack บางครั้งก็ได้นะ ดีกว่าไปซื้อ snack กินนะครับ ตัวนี้ผมซื้อจาก TikTok ตอนที่เขาไม่มีค่าจัดส่งมันก็จะถูกหน่อยนะ ถูกมากเลย ถูกกว่าซื้อถั่วมากินอีก ผมซื้อถั่วแบบนี้มาอบด้วยนะ ก็มีตัวนี้ ถั่วตัวนี้ตัวถั่วลิสงแกะเปลือก เจ็ดสิบห้าบาทต่อกิโล ตัวนี้เป็นหัวเม็ดหิมพานต์แบบหาซีกนะ สองร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลครับ ซึ่งผมไปเช็คราคาแล้วเนี่ย TikTok เนี่ย เขาจะขายแพงกว่า แต่ว่าเกรดหมายถึงตัวถั่วตัวนี้นะ ถั่วไม่ถั่วไม่หาในตัวนี้ก็ เขาจะขายประมาณ สามร้อยยี่สิบ ซึ่งจะเป็นเกรดแบบ ไม่แตกนะ แต่ว่าผมว่ามันไม่จำเป็นอะ กินเองก็เอาแบบถูกสุดแล้วกัน นี่ก็ไปซื้อจากในตลาดถูกกว่าเยอะ เวลาผมอบก็กิโลนึงผมก็จะอบได้สัก สี่ห้า ครั้งนะครับ โดยที่ผมจะไม่กลับอะไรเลยทั้งนั้น ก็จะใส่แบนๆแบบนี้แหละ ไม่ให้เขาท่วมกันทับกันนะ เพราะว่าถ้าท่วมกันทับกันเขาอาจจะไม่สุก ก็ ลองไปบิดดูครับ ถ้าเป็นถั่วเนี่ยผมจะใช้ หนึ่งร้อยหกสิบ องศา อบไปที่ ยี่สิบห้า นาทีเลย ก็จะพอดีเลยครับ ไม่ไหม้แม้แต่เม็ดเดียว แล้วก็ อร่อยมากๆเลย ลดน้ำมันนะ ก็ฝากทริคที่ผมลองทดลองทำมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะ เอาไปใช้ได้เลยครับ คือหม้ออบลมร้อนเนี่ย ไม่จำเป็นต้องแพงนะ อ่า อย่างฟิลิปเนี่ย เจ็ดแปดพันบาท ตัวเนี้ยแค่ พันสองร้อย คือผมซื้อถูกสุดเลย ก็ตัวนี้ สี่ลิตรนะครับ ก็ไปดูกันเอาเองนะ สวัสดีครับ